วงในเผยเบื้องลึกคู่รักเสียงดีเลิกฝ่ายหญิงขอห่างที่แท้ปันใจให้นักแข่ง เป็นประเด็นร้อนที่คนให้ความสนใจสำหรับข่าวเมาคู่รักเสียงดีส่อแววเลิก โดยก่อนหน้านี้เพจ Facebook เจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ใบ้ปริศนาถึงคู่รักเสียงดีที่ส่อแววเลิก ไม่ใช่แค่คู่แกรนเด่นคุณไงทำให้ชาวเน็ตขาเมาส์ตามสืบอย่างหนักอีกครั้งว่าคู่รักเสียงดี อีกคู่นั้นเป็นใครก่อนที่ต่อมาทางด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากวงในโดยระบุว่า คู่รักที่ว่านี้เลิกกันมาสักพักแล้วประมาณ 2-3 เดือนเป็นหนึ่งในคู่ที่หลายๆคนคาดเดากัน แต่คู่นี้ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงข่าวที่เกิดขึ้นและยังติดตามไอจีกันอยู่ นอกจากนี้ยังบอกใบ้อีกว่าฝ่ายหญิงได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นนักแข่งรถ แต่ยังไม่ฟันธงว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มคนนี้เป็นอะไรกันกิ๊กกันอยู่ หรืออาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมก๊วนก็ได้เพราะฝ่ายหญิงก็ชื่นชอบกิจกรรมแข่งรถ และความเร็วอยู่เหมือนกันก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 เพจ Facebook ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาโพสต์หย่อนคำใบ้จากวงในโดยระบุว่าการบ้านมาอีกแล้ว วันนี้ป้าอ้อยได้มาเล่าถึงคู่รักเสียงดีคู่หนึ่งที่ส่อแววเลิกรากันจริง แว่วมาว่าฝ่ายหญิงปันใจให้นักแข่งรถอักษรย่อบอหนุ่มหล่อย่านบุรีรัมย์ ป้าอ้อยเล่าว่าตอนแรกฝ่ายหญิงมาขอห่างแฟนบอกว่าจะไปทบทวนนั่นนี่เพราะไม่มีเวลาให้กัน และทะเลาะกันบ่อยจนรู้สึกไม่เหมือนเดิมตัวฝ่ายชายก็คิดว่าแฟนสาวคงเหนื่อยแต่จริงๆไม่ใช่จ้านางมีคนอื่น จนฝ่ายชายมารู้ที่หลังว่าโดนนอกใจสุดท้ายก็เลิกรานั่นเองจ้า ส่วนเรื่องนี้ความจริงจะเป็นยังไง คงต้องรอให้ทั้งคู่พร้อมและออกมาพูดเองดีกว่า